วันเดียดคือกัน
สวัสดีครับ
นะครับ ผมก็สิลงเล่นน้ำคือกันเนี่ยละบอกแล้วก็ได้นะครับอีกจัก 10-20 นาทีเท่านั้นแหละพี่น้อง
วันนี้นะผมคู่คุงครับ กับบ่าวทิดกับพี่น้องกับมาหว่านแหนะครับ วันนี้มาหว่านแห
นะครับผู้มาไกลมาไกลเนาะครับเนาะนะครับก็บ่อยากให้
นะบ่ได้มาถ่ายคลิปเป็นกิจลักษณะนะครับ เดี๋ยว
เห็นบรรยากาศการห้องการโห่นะครับมันก็ดูบ่ดีปานใดนะครับ
วันนี้เรามาหว่านแหอยู่บ้าน หนองผือครับ ตำบล บ้านผือ
เฮาก็สิพยายามอยู่ในกฎในกติกาในกรอบในเวลาที่
นะครับ อำเภอหนองเรือจังหวัด
เฮาเคยไปเคยมานี่แหละพี่น้องนะครับ
ขอนแก่นนะครับ คนก็หลายหลายนะครับเนื้อที่ประมาณ
สำหรับ3 โมงนี่มันก็ยังเร็วไปอยู่นะครับพี่น้องก็
70 ไร่ครับ 70 ไร่นะครับ
นะครับใจเย็นๆรอคอยลอยคอจังน้อยนะครับปกติก็
มื้อนี้ราคาบัตร 100บาทครับมื้อนี้มาหว่านแหฟัง100 บาท เดี๋ยวมารอลุ้นผลงานกันครับว่าสิเป็นจังใดนะครับก็สิตั้งกล้องถ่ายเอานะครับเนาะ
เร็วสุดก็ประมาณ 3 โมง 3โมงครึ่งไปดีละพี่น้อง นะครับ แต่ว่าถ้าน้องใดมันบ่เกิดความพร้อมอีหลีก็ 4โมงนะครับ
บ่ได้เอากล้องใหญ่มาแต่ว่าก็สิลอง
เพราะฉะนั้น
ถ่าย
นะครับเฮาก็
นะครับหว่านแห
ลอยคอรอคอยกันจักนิดจังน้อยนะครับใจเย็นๆพี่น้องใจเย็นๆนะครับ
นะครับโดยการตั้งกล้องนี่แหละนะครับ เอามารอลุ้นรอชมรอเชียร์กันครับผม
ผู้เพิ่นของกามาเพิ่นก็อยากวางพร้อมเฮาคือกันนะครับ เนี่ยวางสั่นเดี๋ยว <laughs> เอานะครับพร้อมแล้วก็เชิญนะครับอีพอยแม่นะครับสำหรับบึงบ้านบึงของเฮา นะครับสุกๆมันๆทุกท่านทุกคนเด้อนะครับมื้อนี้
โอ้เยอะโอ้แข็งแรงครับแข็งแรงแข็งแรง เอา แข็งแรงครับ
เร็วๆนี่บัตรนะครับแรงจันเลยนะครับให้ไว้ให้ไว้
โอ้ยกใจยกใจยกใจแล้วคุณ
นะครับของกะวานนั่นเขาเจ้าเอาปลาบึ้มๆอยู่น่ะ
ไล่สดจากของไปน่ะไล่สดจากของไป
แข็งแรงแข็งแรง บอกครับบานอย่างเดียววันนี้
วันนี้มาหว่านอย่างเดียว
ไล่สดจากของแม่
ปวดจังไงล่ะบัดเนี่ยปลาสวาย โอ้
นี่ขวดเอ็มร้อยบ่ลูก
ย
ขวดร้อยงัดเข้าไปแล้วหัน
โอ้ขวดนี้เรายุ่งชุดเลย
เอออยู่คุณเปียวมากพี่
เอามางัดเข้าไปงัดเลย ขวดเอ็มร้อยครับ ดีที่สุดเลย
พัดโอ้ยเปียดกระลอยน้ำหนีไปตั้งนานโอ้ย
เอาเรียบร้อยบาทแรกครับพี่น้องบาทแรก ใส่ยังปลดปลาสวาย
ไปพี่เพิ่นพี่เพิ่น ปลาตองตัวนั้นเอามาขายได้ไหน
ให้เอาหาเส้นว่างใส่ยังวะ
เอามาขายปลาตองใหญ่ตัวนั้นน่ะ
เอาพี่น้องได้เยอะได้เยอะ สองตัวสามตัวครับสวัสดี
ปลานางพี่น้องปลานาง ปลานางตกงามเลย เดี๋ยว
นะครับ ขาจำเตะ ปลาดูไงอ่ะ เอาขึ้นมากองไว้การเลยเด้อครับเด้อปลานะครับตองบ้านตองกายปลายอนปลานางปลาขาวชะโด
เอายังคัดไปว่าที่บ่หลุดโดด
โอ้ ได้อยู่พี่น้อง ปลาขาวแต่ว่าบ่เบิ่งป้องขาด ขาดป้องบักใหญ่เลย อ๋อบึง อ๋อปลาอย่างบุนี่ พูดน่ะ อย่าเป็นตองไก่ งุ่มไว้ก่อน
การลำรักษาไว้ผูอีสาน ท่านได้ขึ้นห้านมาแล้ว ผู้ใดก็ว่าไผดี ฟังท่านนี้เป็นสาวบลำเพชรนภาฟ้าประทานฟังท่านนี้เป็นสาวบลำกนกพรแสงสนีฟังท่านนั้นเป็นสาวบลำมาตั้งแต่กทมในภูมิไปละแต่บางกันหนาก็สดใสอ่องตอง ท่านมีสู่มีแฟนหลับไปเนาะท่านนั้นเนาะยังโสดเป็นบอครับยังโสด
โอ้ โอ้ เริ่มเมื่อยแล้ว โอ้ยวันแห3 บาท
เอาพี่น้องนะครับ เปิดตาซังเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเปิดตาช่างแล้วนะครับ
เอาพี่น้อง ปลานั่งปลานั่งปลานั่งปลากระเงี้ยงปลาเสี่ยม
เอาขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็เรือทีมงานก็ลงแล้วนะครับ พี่น้องนะครับลงแล้วนะครับ เอาลงไปสั่งให้พี่ให้น้องอยู่ข้างแพกันเลย
เอาปลานิ่นปลานิ่น
เอาเป็นยังไงลูกพี่กับลูกน้อง
เอาเดี๋ยวปลานิ่นกันพี่น้อง
คือว่ากันใส่เกียร์แต่พี่รุ่น
โอ้
เป็นยังไงเด้อนี่
เมื่อย อันนี้ก็มา
ได้ว่าปลาเฮ้ยยังไงว่าบ่เคยว่ากันคือว่ากันคักเนียแต่
ปลานั่งอีกแล้วพี่น้องปลานั่ง ฮะล่ะ ปลานางมีอีกแล้วครับ
เอานะครับพี่น้องนะครับช่วงนี้ก็หาปลาไปนะครับแบบมีเสียงเพลงเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับปลาทีมงานเปิดตาซังแล้วนะครับเอาขึ้นมาเลย
เอา ปลานาง สวาย สวายสองครับตอนนี้ขาดไป สองดางนี่ขาดไปพูละหูแล้ว
นะครับ เอาขึ้นมากองไว้การเลยนะครับ
บ้านพูละ 4-5 บาทด้วยพี่น้องเด้อ
ซื้อซูเนล
อาจจะเป็นชะโด
คนนะครับ
นะครับ รับซื้อซูเนลปลา
ประมาณ 3-4 โลแล้วล่ะเอา
เอาแก้ว
รอติดตามผลงานตอนต่อไป เสาหามหาบครับพี่น้องบ่ได้ว่านเหียจากเถื่อ เมื่อย
หางแหแบบเดียวกับหางว่าไปเป็นอะไรเนี่ย โอ้ยเสือก็เลยเอากล้องมา ไม่จะได้หลายอีกพออีก
โอ้สบายหน่อยฮะ เอาปะนั่ง
ประสุนน้ำไป เขาให้กินมันจะมุดเลย
โอ้ โอ้ เอา ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ ฮะ เมื่อย ได้ปะอุ้ยปลานั่งตัวน่ะ
ฮะ
ปลานั่งสามเลย
เห็นบ่ เห็นบ่
เอา
ปลานั่งดิ
ปลานั่งปลานั่ง ปลาเสียมปลาเสียมปลานั่งเอาไปสู้นี่
ปลาเสียม นี่
ตัวกล้องตัวกล้อง
ปลาเสียมมาขึ้น นี่ครับ เอา
สามตัวผมนะ
งามงามงามพี่น้อง
ใกล้ๆเอาไปใกล้ๆหน้ากล้องเลยหน้ากล้องเลย
นี่ครับผมแก้ว ปลาเสียมสวยๆปลานางสวยๆ
เอา
นะ
เอาพอได้ครับพี่น้องพอได้โอ้
ก็มันเนี่ย
ปลดปลาปลดปลา สบายเนาะ ก็ ปลาสวายสองตัวขาดไป ประมาณ2-3 ตัวแล้วพี่น้องแหขาดเบิดมุนปุย <laughs> ตอนนี้ เอา นี่ครับได้หลายเติบอยู่เดี๋ยวเราเสียวน้ำมาใส่จักหน่อยว่าซั่น
ขอบงเนี่ยครับ
<laughs> ครับ
นี่ตัวหนึ่ง
วันนี้ตัวนึงเอาเก็บใส่ให้หน่อยครับเบอร์เอา เป็นมาเบิ่งปลาน้ำพี่น้องปลานางนะครับมากินปลานางนะ แม่นบ่แม่นปลานางหรือปลาเสี่ยม นี่พี่น้อง ปลานางนะครับบ้านในเมื่อกี้นะครับผม ทางนี้เพิ่นกับทีมงานทางพวกเขาแขก นะหมู่แขกหมู่หยังเพิ่นก็มาว่านให้กันนะพี่น้องไป นี่ครับเพิ่นได้หลายแล้วล่ะเอาจังหวะนี้เป็นไง ไปแล้วพี่น้องเอาทิศบ่เอาทิศนึงเฮา หูปลานางมาอีกแล้วครับพี่น้องปลานางครับเอาสั้นสั้นสั้นนะ
เป็นสองแต้ม สองแต้ม
สองแต้มสองแต้มสวยๆสวยสวยๆเอาสั้นสั้น
นี่ แจ๋ว
สั่นออกหน่อย <laughs> สั่นขี้ต้มออกหน่อย จังหวะนี้หมันๆครับพี่น้อง เก็บปลานางครับช่วงนี้โอ้ยถือดีอยู่ นี่ครับ เอาพี่เอาเบิ่งกันนะ บางคนไม่เคยเห็นปลานางปลาเสี่ยม ปลานางกับปลาเสี่ยมครับพี่น้อง
คล้ายๆปลาเสียมเนี่ยเนาะอุ้ย
อันนี้ เนาะ หลุดแล้วตัวนึง
ใช้ตัวนี้ไม่ใช่เหรอ
ปุ่นลงแล้วลงดินแล้วเอา
เอาโอเคครับผม
สวยๆ
หน่อยกัน
ใช่ละ อู้สองตัวงามๆ ปลานางหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยนี่ครับพี่น้องสวยๆครับ สุดยอดสุดยอด อันนี้ก็มาพี่น้องทางเส้นแหจากประเทศบังกลาเทศครับเพิ่นมาหลายอยู่นี่ครับ มาเป็นทีมงานมีทั้งแหฟัง แหแพนะครับพูดแหแพครับพี่น้องจาก บังกลาเทศนะครับ เพิ่นก็มาจนเพิ่นเว้าภาษาไทยได้แล้วล่ะภาษาอีสานได้นะครับพี่น้อง นี่ครับ มาเป็นครอบครัวครับพี่น้องอันนี้มาว่าอยู่20 กว่าปีแล้วอันนี้มา12 ปีว่าซั่น เว้าอีสานได้แล้วครับผมสุดยอดเนาะ หาอยู่หากินที่กันแหละครับเอามาแขบ้านแหกันครับผม เอาอีกแล้วครับเบ้าทิศเอาขึ้นมาแล้วมันจะออกโอ้ยเร็วเร็วอุ้ยอุ้ยปลาตองไงตองไงตองไงครับพี่น้อง ตองไงครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยโซโซโซ โอ้ เอายับไปยับไปยับไปตีดอก
โอ้มันจะอยู่ปะตวงนอนจะเล่นเลย
อุ้ย มันเมื่อยแล้วมันเมื่อยแล้ว
เอาอยู่เลย
อุ้ยพี่น้องตัวเป็นไงเลยครับผม นี่ ใส่ไงครับพี่น้อง ถือคนละตัวตัวนั้นปลาโด บ่ขามันเมื่อยแล้วมันเมื่อยแล้ว มันเมื่อยมันเมื่อย เอาหมานครับพี่น้องหมานหมานหมานหาคูมันหาคูมัน
โอ้ย
เฮ้ยโชว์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 
อุ้ย
เออโอ้ย หลุดซะเนาะ เนี่ยมันหลุดเด้อ
มาแล้ว
เอาเอาเอา
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มโดเอาโอเคครับ
เอาปลาตองปลาตองไง
เปิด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 
เปิดถิ่มใส่เลยป่ะเอาถิ่มใส่เลยพี่น้องเฮ้ย
เลย ไป
เรียบร้อยครับ
โอ้มันออกว่าหันน่ะมันออกบ่วะมันขาดบ่วะ
ตรง ตัวนี้ละตัวนี้ละ
แม่นบ่
ที่เป็นตัวนี้ละตัวนั้นคนละตัว
คนละตัวบ่
คนละตัว เอา
ได้บ่โดนไงครับแท้
ได้อยู่ดอกเอา
มันลอยน้ำบ่ก็บ่อยู่เด้อเหียเนาะ
มันอยู่น้ำกันแล้ว
แต่เขาบ่อยู่เลย
มันเมื่อยแล้วมันเมื่อยแล้ว
ตายเรียบร้อย
สุดยอดครับผม
ซุนอยู่ซุนอยู่ท่านมา
สุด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  เรานี่ปลานิ่นครับพี่น้องปลานิ่น ปลานิ่นนี่อีกตัวนะครับอีกตัวหนึ่งครับ
เฮ้ยมึงมาที่นี่เลยบ่
เอานี่แหละครับผม ใส่ไงครับปลานิ่นปลากระแยง
มึงไม่ไปมั่วซั่วเนาะ
ปลากระแยงเขาอีก ฝั่งนี้กับปลากระแยงครับพี่น้อง หวานไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยครับ